อยากนั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวไม่จำเป็นต้องซื้อ เพราะถ้าเราใช้ไม่บ่อยเนี่ยเช่าเอาก็ได้นะคะ ราคาจับต้องได้เริ่มต้นที่เท่าไหร่ดูคลิปนี้เลย อยู่กับเฟรมลองแล้วในลองเล่านะคะแหมช่วงนี้เนี่ยไถหน้าฟีดหรือว่าไม่ว่าจะไปไหนก็มีแต่คนพูดถึงเรื่องเครื่องบินส่วนตัว เพราะว่ามันราคาแพงมากๆเลย ต้องเป็นใครระดับมหาเศรษฐีหรอถึงจะมีโอกาสได้นั่ง แต่อยากจะบอกว่าที่จริงแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเจ้าของเครื่องบินเจ็ตก็ได้ อย่างลำที่เพิ่ง landing เมืองไทยเนี่ยมูลค่าเครื่องบินลำนั้นนะอยู่ที่ประมาณ 2,400 ล้านบาท เราจะเอาเงินไปซื้อทำไมไม่ต้องจ้า ถ้าเราใช้ไม่บ่อยนะคะ เฟรมแนะนำเป็นว่าเช่าเอาก็ได้ เพราะว่าในประเทศไทยนะคะ มีหลากหลายบริษัทที่ปล่อยให้เช่าเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวแบบเช่าเหมาลำไปเลย อย่างที่เฟรมหามาได้เนี่ยมีประมาณอยู่ 5-7 บริษัทนั่นเอง แต่ราคาเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ อยู่ที่เรื่องของขนาดเครื่องบิน การบริการ ความพรีเมียม ความหรูหรารวมถึงระยะทางที่เราต้องการเดินทางด้วย เฟรมได้ไปรวบรวมราคาเริ่มต้นของการเช่าเหมาลำเครื่องบินมาบอกทุกคนนะคะ อันนี้ที่เฟรมจะพูดถึงเนี่ยเป็นราคาต่อเที่ยวเท่านั้นนะ อย่างเช่น ขาไปอย่างเดียวไม่มีขากลับ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะไปและกลับต้องคูณ 2 ค่ะ เพราะว่านักธุรกิจบางคนเนี่ยเขาแค่บินไปอย่างเดียวเพราะว่าเขารีบถูกไหมแต่ว่าขากลับเขาไม่กลับเขาอาจจะโดยสารอย่างอื่น หรือว่าอาจจะไปต่อที่ประเทศอื่นก็ได้ เพราะฉะนั้นมาเริ่มกันที่ราคาเริ่มต้นของการเช่าเหมาลำกันเลยจ้ะราคาเริ่มต้นของเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวแบบเช่าเหมาลำนะคะ ขนาด 4-6 ที่นั่ง ราคาเริ่มต้นเที่ยวเดียวอยู่ที่ 45,000 บาท เครื่องบินเจ็ตขนาด 9 ที่นั่ง ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 130,000 บาท และเครื่องบินเจ็ตแบบเช่าเหมาลำขนาด 6-12 ที่นั่งนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 300,000 บาทค่ะ แต่ที่น่าสนใจสำหรับใครที่ชื่นชอบของลดราคา อยากจะบอกว่าการเช่าเหมาลำเครื่องบินส่วนตัวเนี่ยก็มีช่วงลดราคาเหมือนกันจ้ะ อย่างที่เฟรมบอกไว้นะคะว่าบางทริปเนี่ยเขาเช่าแค่ขาไป แล้วเจ้าของบริษัทเนี่ยก็เอ๊ะขากลับจะตีกลับมามันก็เปลืองน้ำมันโดยเปล่าประโยชน์ใช่ไหมคะเขาก็เลยเอาตั๋วชนิดเนี้ยมาขายในเว็บของเขาที่เรียกว่า Empty Leg Flight ก็คือเราต้องเข้าไปดูในเว็บของเขาว่าเมื่อไหร่มันจะมีตั๋วขากลับหรือว่าตั๋วขาไปเที่ยวเดียวเนี่ยเขาก็จะลดราคาสูงสุดถึง 75% แต่ข้อเสียของการซื้อตั๋วแบบนี้นะคะ คือเราเนี่ยไม่สามารถวางแผนของเราล่วงหน้าได้ เพราะอย่างเช่นถ้าเราจะจองเส้นทางที่ราคา 100,000 บาทเนี่ยลดไป 75% เหลือ 25,000 เท่านั้นเองเธอ แต่ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยไม่ใช่นักธุรกิจใดๆ ไม่ต้องบินไปทำธุระอย่างเร่งรีบ แต่อยากจะชมวิวสร้างคอนเทนต์มุมสูงของประเทศไทย มีเป็นแพ็กเกจเหมือนกันจ้ะเฟรมไปหามาให้แล้ว อย่างเช่นถ้าคุณเนี่ยอยากจะไปเซอร์ไพรส์วันเกิดแฟน หรือว่าจะไปแบบชมวิวพระอาทิตย์ตก รอบกรุงเทพ ฉะเชิงเทราอยุธยา หรือขึ้นไปบินบนสุวรรณภูมิเฉยๆ ในระยะเวลา 1 ชั่วโมงเนี่ยราคาแพ็กเกจนี้อยู่ที่ประมาณ 100,000 บาทจ้า แต่ถ้าบอกว่าขอออกไปไกลหน่อยได้ไหม อยากเห็นวิวทะเลไปถึงบางแสน ไปถึงพัทยาไปถึงเกาะล้าน ไปฝั่งหัวหินเนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณ 2 ชั่วโมง ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 250,000 บาท ซึ่งเครื่องบินที่เฟรมพูดถึงการไปชมวิวนี้นะคะ จะเป็นเครื่องบินขนาดเล็ก 4 ที่นั่งเท่านั้น ก็จะมีกัปตัน 1 แล้วก็ผู้โดยสาร 3 เพราะฉะนั้นเราก็เอา 3 คนนี้มาหารในราคา 100,000 บาท ชิลๆสร้างคอนเทนต์ได้สวยงามแน่นอน เห็นไหมเราไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินหลักพันล้านเพื่อซื้อเครื่องบิน เราไปเป็นรอบๆเป็นเที่ยวๆเช่าเอาก็ได้จ้าเพราะใช้ไม่บ่อยที่บ้านไม่มีลานจอดถูกปะไม่ต้องไปเช่าพอ ถ้าคุณชื่นชอบคลิปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเฟรมจะหาข้อมูลเหล่านี้มาให้อีก แต่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เฟรมด้วยนะคะ ระหว่างซื้อกับเช่าเนี่ย เราจะเอาเงินจากไหน <laughs>